ตามจังเลยตามจังเลยเอาเมนูมาแล้ว เมนูณคิดถึงอ๋อณคิดถึงคาเฟ่อัมพวาสีคาเฟ่สีเหมือนเราเลยเราก็สีเปรมวงนี้เขาก็สีอัมพวานะคะ การบูชาใดจักไม่สำเร็จสำฤทธิ์ผลสมบูรณ์หากไม่มีการบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนนะคะ วันนี้เราจะมากราบบูชาองค์พระพิฆเนศและองค์มหาเทพมหาเทวีไปพร้อมๆกันค่ะ พญานาคราชนะคะเดี๋ยวเราก็กราบขอพรองค์พญานาคราชกันค่ะ นี่ก็เข้าไปถ่าย องค์แรก ศิวลึงนะคะก็เป็นสัญลักษณ์แทนองค์มหาเทพพระศิวะเจ้านะคะ ก็ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็โอมนมัส วายได้เลยค่ะ อธิษฐานจิตขอพรนะคะ
โอเค
อย่างตรงน้ำพุเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนิ้วบังกล้องป่ะ นิ้ว อย่างตรงน้ำพุเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะสำหรับบ้านนะคะ หรือว่าสถานประกอบการใด ๆ ก็ตาม ถ้าหากว่ามีน้ำเนี่ยไม่ควรจะเป็นน้ำนิ่งนะคะ จะต้องเป็นน้ำที่หมุนเวียนเป็นน้ำตกหรือว่าเป็นน้ำพุ นะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ